สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันซื้อของเข้าบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้เจก็ไป H Mart นะคะ ก็คือเหมือนกับร้าน Asia Market นะคะ นี่นะคะ คือได้ของมาเยอะมากแล้ววันนี้ก็ได้ของค่อนข้างราคาถูกนะคะ คือบางอย่างอ่ะ บางช่วงมันก็จะมีเหมือนกับลดราคาอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจได้อะไรมาบ้างนะคะ รับแรกเลยต้องรีบเลยนะคะ ก็จะเป็นหมูนะคะ อันนี้อยู่ที่10เขาเรียกอะไร6เหรียญนะคะประมาณ180 บาทเหมือนกระดูกหมูอย่างเงี้ยค่ะ เจว่าจะเอามาทำต้มจืดมะระนะคะ แล้วก็มีกึ๋นไก่นะคะ อันนี้มาวินชอบมากเลยกึ๋นไก่นะคะ แล้วก็มีปูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำยำปูกันนี่นะคะยำปูม้านะคะ เดี๋ยวเราจะมากินยำปูสดกันนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ เป็นขนมจีนแห้ง เจจะใช้ยี่ห้อนี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณ1เหรียญนะคะ ประมาณ30 บาทนะคะ เจว่าโอเคอ่ะ เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยนะ เดี๋ยวเจจะเอานี้ไปแจกนะคะ เจรู้สึกว่ามันสะดวกในการกินดีนะ แล้วก็มีแฟนคลับหลายคนถามมานะคะ ก็เบนโตะนะ เจชอบกินขนม แล้วก็ป๊อกกี้ แล้วก็มีแคบหมูนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลา ดูแอปเปิลนะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกละประมาณ30 บาทนะคะ ใหญ่มากนะคะ ก็ซื้อมา2ลูกนะคะ อันนี้ก็ประมาณไม่ถึง30 บาทนะคะ ไม่ถึงเหรียญ แล้วก็มีถั่ว เจอะหาถั่วแบบเหมือนของคนไทยไม่ได้นะ ก็ส่วนมากจะได้ถั่วเป็นแบบนี้นะ มันก็กรอบดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ประมาณ1เหรียญนะคะ ประมาณ30 บาท แล้วก็มี radish นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เหมือนเหรียญนึงค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ต่อ1หัวเหรียญหนึ่งนะคะ เขาเรียกอะไร1มัด1เหรียญนะคะ เจก็ซื้อมา2มัดนะคะ ก็ประมาณ60-70 บาทนะคะ ถั่วงอกประมาณ1เหรียญเหมือนกัน อันนี้2เหรียญนะคะ 2-3 เหรียญก็ประมาณ100เพราะมันเป็นออร์แกนิกนะคะ เห็ด นี่ เอามาใส่สลัดให้มาวินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น radish เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีขาว มันก็คือหัวไชเท้าเรานี่แหละค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีมะระนะคะ 2หัวนี้ก็ประมาณเหรียญนิดๆนะคะ ประมาณ 30-40 บาทนะคะ เจก็เลือกที่อ่อนที่สุดเลยนะสีดูนะตรงนี้อ่อน เจว่าจะทำมาทำต้มนะต้มจืดกินนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะผักชีนะคะ มะนาว3ลูก4ลูก1เหรียญนะคะ4ลูก30บาทนะคะแล้วก็มันนะคะอยู่ๆบางทีก็อยากกินมัน เหมือนกับเอามันไปเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ พริกนะคะ ถุงนี้4เหรียญนะคะประมาณ120บาทนะคะคือบางอย่างก็แพงบางอย่างก็ถูกนะคะจะซื้อถูกกว่านี้ก็ได้นะแต่อันนี้เหมือนกับแบบเขาคัดมาแล้วมันเป็นออร์แกนิกนะคะมันก็เลยแพงขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ของโปรดมาวินนะคะ ขนุนอันนี้อยู่5เหรียญนะคะ ประมาณ150บาทนะคะแล้วก็นี่ ผักสลัดนะคะก็มาทำให้มาวินก็หัวนี้ประมาณเหรียญ50นะคะประมาณ40-50 บาทนะคะโอ้ดูสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากค่ะกล่องนี้แค่6เหรียญอะ180-170 บาทนะคะคือเจจะให้ดูความใหญ่ของมัน นี่ค่ะ ใหญ่มาก ดูนะคะใหญ่มากอันนี้คือไซส์ธรรมดาคือมันก็มีปนนะเล็กใหญ่นะคะดู นี่ คือถูกมากค่ะ ยิ่งถ้าหน้ามันนะจะยิ่งถูกกว่านี้เลยค่ะอันนี้ใกล้แล้วค่ะใกล้จะหน้าสตรอเบอรี่แล้ว แล้วก็มี อยากกินลาบนะคะเจก็เลยซื้อมาเดี๋ยวเอากลิ่นของมาวินด้วยมาทำลาบนะคะเขาเรียกอะไรอ่ะมิ้นท์นะคะ แล้วก็ เห็ดนะคะ ก็เหรียญหนึ่งประมาณเหรียญหนึ่งนะคะอันนี้ก็ไม่ถึงเหรียญ แล้วก็มีปลากระป๋องเจก็ชอบมีปลากระป๋องติดบ้านไว้นะเผื่ออยากกินยำอยากกินต้มยำก็ได้นะแล้วก็มี กะทินะคะเพราะอย่างที่เจบอกอ่ะบางทีอยู่ดีก็อยากกินของหวานขึ้นมาอย่างนั้นนะเจก็ลุกมาทำขนมหวานกินนะก็มีแป้งมีอะไรบางทีก็ทำบัวลอยอ่ะคืออยากกินบัวลอยแค่ถ้วยเดียวแต่ต้องมานั่งปั้นแป้งนะคะก็ถ้าอยู่เมืองนอกก็จะประมาณนี้เพราะมันหากินยากนะคะ จะเหมือนกันแล้วเจก็ได้นี่ ได้หนอนกระป๋องมานะคะเหมือนที่เจเคยกินน่ะแต่นี้มันอยู่ในกระป๋องกระป๋องแล้วประมาณเหรียญ50นะคะประมาณ40 บาทอ่ะ ถือว่าโอเคนะอันนี้มันบอกว่าอยู่ในน้ำนะคะอยู่ในน้ำซอสนะคะเดี๋ยวจะลองดูไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ อ๋อแล้วก็มีคุกกี้นะคะนี่ เดี๋ยวนี้เตรียมไว้เอาไว้ไปวัดนะคะมาวินบอกว่าอยากจะไปวัดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มีของมาวินนี่ก็ประมาณนี้นะคะที่เจได้มาก็คือ ไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะคะ ก็โอเคอะ ถือว่าก็หมดไปประมาณ 60 เหรียญนะคะ 60 70 80 เหรียญนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เจก็โอเคอะค่ะ เพราะบางอย่างอะเราไม่ได้กิน อาทิตย์หนึ่งหมดนะคะ เหมือนปูอะไรอย่างเงี้ย เจก็ทิ้งไว้นะคะ คือผักบางอย่างเราก็กินได้หลายมื้ออะค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ราคาไม่แพงไม่ถูกจนเกินไปนะของที่นี่ เจคิดว่าบางอย่างก็ถูกกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวเจจะให้ดูว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ นี่นะคะ ของทั้งหมด เจว่าราคามันก็โอเคนะ ไม่แพงเกินไปนะ แล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไป บางอย่างเจว่าก็ถูกกว่าเมืองไทยนะ บางอย่างก็แพงกว่านะคะ ดูเจชอบมากเลย แอปเปิลดูนะคะ ลูกใหญ่มาก นี่นะคะ นี่ ดู ใหญ่เท่าพริกเลยค่ะ แอปเปิลนี่นะคะ Radish นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ของที่เจซื้อมาทั้งหมด นี่